โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ปาดพี่น้องอำเภอสุวรรณภูมิฝนตกกับบ่ได้ฝนตกกับบ่ยานย้อนว่าหีเขียว อยากออกมามวนมาเต้นมาเยาฝนตกฟ้าสิพาข้อกับบ่ยานดอกออกไปเบิ้งโตเกียวมิวสิกดีกว่าแม่นบ่ แม่นบ่พี่ อย่าไปหาย่านปีแล้วเที่ยวข่อยมาแถวนี้ มาจากกรุงเทพเลยตีปาดเจ้ามาหยังจากกรุงเทพมา มาหยังก่อ มาหาข่อยขอบคุณนะครับ ผู้ใดเฮ็ดกระเป๋าเงินเสียล่ะพี่น้อง ปาติโท ฝนตกว่าแม่นพี่น้องสิบ่มาหามือนี่คิดแล้วคิดอีก หยอกมาแล้วหยอกมาอีกนะครับผมตกมาเป็นพักๆพี่น้องก็ยังมาให้กำลังใจขึ้นนี่บอกแล้วว่าเตยโสตายแน่นอนพี่น้องคุณแม่ดอกรักกับบ้านออกมาน้องซี่แกมกับบ้านออกมาโอ้ยศิลปินหลากหลายพี่น้องกวางอาญะอยู่ชั่วโตเกียวมิวสิกคำขึ้นนี่นะครับผมอ่ะผู้ใดเฮ็ดกระเป๋าเงินเสียมารับน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อคันบ่มีผู้ใดมาเอาก็สิจัดการเอง ช่วงนี้กำลังช็อตเงินขออนุญาตเปิดอ่านซื้อเด้อ นางณัฐชยาสังวิเศษ ไทยบ้านไหนนี่ จะเป็นประพกสติสตางค์มานำเนาะ เฮ้ยมาเบิ่งคอนเสิร์ตกันมายากบ้านยากเมืองเขาให้กระเป๋าเงินเสียนี่ เอ๊ะ ผู้ใดนอณัฐชยาสังวิเศษยกมือขึ้นกลับบ้านหรือยังหรือว่าเราเรียนหนีฝนจะว่าเราถิ่มกระเป๋าเงินมีเงินจากบาทนะนี่นะ อุ้ยหลายตัวละเนาะมารับน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อกระเป๋าเงินผู้ใดนะครับผมเอาล่ะเก็บไปดีๆเดี๋ยว เก็บไปไว้เพื่อนก่อนเอา ขออนุญาตลวงเด้อลวงเปียดเอินหาซื้อว่ามันสิหาถูกพ่อ มาเอาโลดมาเอาน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โลดนะครับผมมือนี้มาทำการแสดงอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นเทื่อแรกครับวงคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องบ่คิดว่าพี่น้องสิมาหลายปานนี้ครับแม่นฝนบ่ตกคือสิบ่มงอยู่เนาะ บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ฝนตกก็กำลังใจอุ่นหนาฝาข้างเหมือนเดิมกั้งห่มคือเก่าย้อนว่าเฮามักมวนครับพี่น้องอ้าวขออนุญาตมอบผลงานเพลงให้อีแม่เฮาวันนี้เดินทางมาจากทางไกลมาจากทั้งในบ้านนอกบ้านแน่มื้อนี้ บ้านนี้เขาตีกันอยู่บ่พี่ บ้านนี้คากันดีบ่ ถ้าตีกันฉันลาป่วย ถ้าไปซี่บอกฉันด้วยถึงฉันป่วยฉันจะลาไปนำ ก็จังมาหาลาพี่น้องถ้าไปซี่บอกฉันด้วยเด้อ ฉันป่วยฉันก็จีลาไปด้วยนะครับผมมือนี้บ่ต้องห่วงครับพี่น้องสติงอินดี้วาไรตี้หมอลำจัดหนักจัดเต็มนะครับผมเล่นฮอตไซฮอตกันมือนี้บ่ยานพี่น้องบ่หนีเฮากับบ่หนีให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผมอาจารย์นักดนตรีไปเฮา มอบให้อีแม่ยุค70เฮาเด้อ ยุคอีพ่อสุรพลสมบัติเจริญ ชีวิตพ่อห้างลูกสองแม่จ๋า ทำอย่างไรได้มันมาจังสี่แล้ว ขอบคุณนะครับ ฮักหลายๆเด้อ รอบ้าง